เอามันล็อกไปไป มันมึงมันจะทอว่ามันจะเม็ด
ครับดึงไปย่อย
กูมือดำแต่ว่า
ไปย่อย
โอ้มันจะใครอยู่บ้านกูอยู่เขาเกี่ยวอยู่เอาหน่อยเจ้า เอา ตั้งไว้ มามาอยู่ เอาไปเชียงมาสวนน้องก็มาเนี่ย
อ๋อนี่ไปใช้อยู่เนี่ย
นะ ว่าให้ปวดเอวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งออกเสียขาเราว่าเสียขา
ตัวนี้หมุนเอา
พอพอมันค่าแน่แล้วตัวถอยเลยวายุ ไปถอยออกเลย
หมุนหมุนมาเนี่ย
มือหมุนได้ยังได้ปะ
เจียงหมุนเจียง อ่าหมุน
หมุนแหวนมาหมุนเขาหมุนออก
แม่
เออ
เออ อู้
มันเข้าบ่
เอาเตรียมตัวจ้ากมาเนี่ย
เดี๋ยวล่างเอา
หมุนออกหมุนออก
มันมาอยู่เออดึงออกมาเลย
ออกเลย
พี่พี่พี่เอาลงพี่
ลงไป
มันสาวตัวนี้
เลี้ยงเล่นเนี่ยเลี้ยงตามเนี่ย
ถือทอไม้มาหมดเลยบัดเนี่ย
ล่างได้ดีๆอยู่ไกล
ไป
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมามาหนู ดึงขึ้นข้าไว้
อ่ะดึงกัน
ดึงมาเจียง
เออ
ไปเอาหนึ่งสองก็คือหนักก็เกาอีกไปนะ โอ้ยเอวกู
ไกลแล้วไกลซ้ำเบิดแล้ว
รถนะ เดี๋ยวไกลแล้วไกลเสียไกลแล้ว หนึ่งสองสามเอา
พอพอเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
วางลงก่อน
เดี๋ยววางปล่อยปล่อยลงมา เออเอาไอ้มีมาตัดออก
ปล่อยมือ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 
ปล่อยออกเออ
มือ เออ
เอา มีไหมล้วน
เดี๋ยวไป
ทอมันยังดีๆเด้อเชียงนี่เขาล่างก็ได้เนี่ย เออทอมันยังดีนะ เอาครับมาล้วน ไปไฟ ดึงหน่อยนึง
หมุนออกบ่
หมุนออก
หมุนไปให้เลย
ทั้งนี้ละ
เก่าท่านเก่า
เอาละ
เออไปหมุนมาเนี่ย
เออเอามาเนี่ย เออ
เอาเราก็เนียนยางหนีสั้น
มันจะพุ่งใส่เนาะอยู่เนี่ย
โอ้พวกที่หนีมาหมุนมาเปียกเตียวเนี่ย
อ๋อเปียกก้อนหมดเลย
โอ้ยว่าน้ำ
ไม่มีน้ำมาเนี่ย